สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมเทียนสลัดงากันนะคะ ส่วนผสมมีไม่มากจัดเตรียมตามนี้ได้เลยนะคะ ถ้าดูไม่ทันขึ้นไว้ให้ใต้คลิปค่ะ เราจะทำในส่วนของตัวไส้ก่อนนะคะ ไส้เราใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดขาวค่ะ แล้วน้ำตาลเราใช้น้ำตาลมะพร้าวผสมกับน้ำตาลโตนดนะคะ เพื่อให้ได้ความหอม ตัดเกลือเล็กน้อยค่ะ ผัดไส้แล้วพักไว้ ใครจะอบควันเทียนให้หอมก็ได้นะคะ ในส่วนของงา ล้างให้สะอาด ผึ่งให้แห้งแล้วก็มาคั่วให้หอมค่ะ เราใช้งาขาวมากกว่างาดำนะคะ งาขาว 80 กรัม งาดำ 20 กรัมค่ะ ค่อยๆคั่วด้วยไฟอ่อนนะคะ ใช้เวลานานสักนิดนึง สังเกตจากน้ำมันจากงาจะเริ่มออกมานะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ สีของงาขาวจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ คั่วเสร็จแล้วก็พักไว้ ละลายแป้งข้าวเหนียวในกะทิค่ะ คนให้เข้ากัน เติมน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมของเราเนียนนะคะ เราจะกรองก่อนที่จะทำการกวนแป้งค่ะ ในช่วงแรกของการกวนแป้งเราใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ แต่หลังจากที่แป้งเริ่มจับตัวกันแล้วเนี่ย เราจะเบาไฟลงค่ะ กวนเรื่อยๆจนแป้งเขาจะเริ่มไม่ติดกระทะแล้วก็ไม่ติดไม้พายนะคะ จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ โดยทั่วไปขนมเทียนสลัดงาจะปั้นไส้เป็นก้อนกลมแล้วก็นำแป้งไปปั้นห่อนะคะ แต่ด้วยความที่เราใส่น้ำตาลในสูตรค่อนข้างน้อยเพราะไม่ชอบหวานมาก ไส้จึงไม่สามารถปั้นเป็นก้อนได้นะคะ แล้วก็แป้งเองก็มีความเหนียว เราจึงใช้วิธีของเราก็คือการผสมแป้งที่กวนแล้วกับมะพร้าวที่เป็นไส้คลุกเข้าด้วยกันเลยค่ะ วิธีนี้จะค่อนข้างง่ายกว่าการปั้นแป้งนะคะ เพราะว่าตัวแป้งเนี่ยจะค่อนข้างเหนียว ถ้ามาคลุกกับมะพร้าวแล้วเนี่ยจะจับเป็นก้อนกลมแล้วก็ไปคลุกกับงาได้ง่ายค่ะ แต่ทรงจะไม่กลมสวยเหมือนเราปั้นไส้นะคะ เราจะห่อขนมเทียนสลัดงาของเราด้วยใบตองที่ตัดเป็นรูปทรงรีปลายแหลมแบบนี้นะคะ คลุกงาให้ทั่วค่ะ วางขนมไว้กึ่งกลางของใบตองแบบนี้นะคะ แล้วก็ ประกบใบตองซ้ายขวา คล้ายๆกับการห่อขนมสอดไส้ค่ะ จัดกึ่งกลางแล้วจับปลายของใบตองทั้งสองด้านนะคะ มาชนกัน แล้วก็ใช้ไม้กลัดค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ลองดูวิธีการห่ออีกทีนะคะ วางตรงกลาง จัดปลายทั้งสองข้าง ประกบใบตองตรงกลางกดไว้แบบนี้นะคะ แล้วจับปลายใบตองมาชนกัน แล้วใช้ไม้กลัดกลัดค่ะ หรือใครจะห่อแบบขนมเทียน แบบที่เรานึ่งก็ได้นะคะ ขนมของเราก็จะออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมสวยงามเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกใบตองนะคะ จะใช้วิธีนี้ก็ได้ก็คือใช้ กระทงที่เราใส่วุ้นนะคะ กระทงพลาสติกรองด้วยกระทงกระดาษแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ระวังขนมจะแห้งถ้าผึ่งลมนานเกินไปนะคะ เท่านี้ขนมเทียนสลัดงาในวิธีการห่อแบบง่ายๆของเราก็พร้อมทานแล้วนะคะ ลองทำทานกันนะคะ